สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าสามัคคีรวมพลัง เพราะคุณทำเราจึงตามไปดู <laughs>
ปลูกผักสวนครัวเราไม่ต้องกลัวว่าจะขัดสน สุขใจกันทั้งตำบลช่วยกันทุกคนจะมีสวนครัวที่บ้าน เป็นอาหารได้ทันท่วงที ไม่ต้องไปซื้อไปหาประหยัดเงินตราได้ดีข่าตะไคร้ผักชีหอมกระเทียมโหระพาพริกกระเพรา คะน้าไปซื้อไปหาเขาทำไม ปลูกรั้วกินได้จะสุขสดใสมีวิตามิน มีอยู่มีกินกันทั้งชุมชน
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่บุญมีชมพูนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าบ้านเขาชุมแสงนะครับ ตำบลโพธิ์ทองอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งมีครัวเรือนในหมู่บ้านนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครัวเรือนนะครับ ก็ผมก็ประชุมประจำเดือนนะครับในวันที่ห้านะครับของทุกๆเดือนนะครับ และการในระยะนี้นะครับช่วงโควิดนะครับโควิดสิบเก้านะครับ เรา ได้ปรึกษาและประชุมกันว่าทำอย่างไรนะครับจะมีพืชผักสวนครัวนะครับกินในหมู่บ้านโดยที่ไม่ต้องออกไปซื้อไปจ่ายตลาดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันโรคโควิดระบาดนะครับก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็มีพันธุ์ผักนะครับจากชุมชนของเราได้รับมาจากพัฒนาชุมชนบ้างเกษตร อำเภอบ้างนะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ผักเช่นบวบ ฟักแฟงแตงกวานะครับพริกอย่างนี้นะครับครัวเรือนก็นำไปปลูกนะครับทุกครัวเรือนก็แล้วแต่ที่สนใจอยากปลูกพริกปลูกมะเขือนะครับไว้กินในครัวเรือนนะครับพอประทังในช่วงโรคโควิดนะครับไม่เดือดร้อนนะครับ และก็ใช้จ่ายในครัวเรือนให้อยู่ได้พอเพียงครับ และแปลงผักแปลงนี้นะครับซึ่งเป็นแปลงผักรวมนะครับก็มีทั้งฟักทองแล้วก็มีทั้ง น้ำเต้าบวบนะครับซึ่งทำไว้ ให้กับชุมชนของเราที่แวะเวียนมาก็ได้เก็บไปกิน นะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ กระเจี๊ยบนี้ผมปลูกไว้สำหรับไปเลี้ยงทานนะครับเลี้ยงทานในงานต่างๆนะครับในวัดหรือในงานบุญงานอะไรต่างๆเนี่ยจะต้มนะครับจะต้มแล้วก็ใส่กับน้ำแข็ง นะครับให้ดื่มในหมู่บ้านฟรีนะครับฟรีผมปลูกไว้ประมาณหนึ่งไร่นะครับให้ชุมชนมาดูแลเดี๋ยวช่วงหน้าเก็บก็จะให้ชาวบ้านมารวมตัวกันเก็บนะครับรวมตัวกันเก็บแล้วไปตากแดด แล้วก็ไว้เลี้ยงทานเลี้ยงในงานบุญต่างๆนะครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาผักไปปลูกในครัวเย็นนะครับเด้อมื้อนี้เอาของมาแจกนะครับผม ครัวที่ปลอดสารพิษให้กับชาวบ้านนะครับวันนี้ก็เศรษฐกิจพอเพียงก็นำมาพึ่งตนเองนะครับในหมู่บ้านเขาชุมแสงตำบลโพธิ์ทองอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรครับผม
ขอบคุณค่ะ หาเขาทำไม ปลูกรั้วกินได้จะสุขสดใสมีวิตามิน มีอยู่มีกินกันทั้งชุมชน
เราเราก็ได้เพาะพันธุ์นะครับ เช่นพริกนะครับมะเขือนะครับเพาะพันธุ์ของทุกผลไม้อย่างมะม่วงนะครับ วันนี้ก็ได้นำไปแจกที่อำเภอนะครับ ก็มีผู้รับมอบนะครับ หลายๆรายที่นำรถมารับนะครับ จาก กลุ่มชุมชนของเรานะครับ เพื่อไป ผลิตเป็นอาหารในครัวเรือนนะครับ
ปลูกไว้ปะเฮาไป ไปซอยกันปลูกเด้อ
เขาชุมแสง
ปลูกหอมไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว
ร่วมใจ
มะเขือเครือเอาไว้ตำแจวปลูกผักแพรวไว้ใส่ลาบก้อยซอยใส่บาใส่ดี
ฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้าเอ ถ้าท่านใด
ดีแล้วมี
ผ่านนะครับชุมชนหมู่สิบห้าบ้านเขาชุมแสงนะครับ ก็แวะเวียนมาได้นะครับ บ้านผู้ใหญ่บุญมีชมพูนะครับ สอบถามได้นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ให้กับชุมชนนะครับ ในอนาคตนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ กับพี่น้องของเราที่อยากจะนะครับเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามพ่อหลวงของเรานะครับ ที่ท่านได้ทำเป็นต้นแบบนะครับ ผมก็ไปดูงานมาหลาย ๆ ที่ผมชื่นชมนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นป่าไม้บ้าง จะเป็นผักบ้าง จะเป็นสระบ้างเลี้ยงปลาบ้าง ผมจะทำทุกรูปแบบนะครับ ในในชุมชนของเราครับผม